สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น ซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชื่นชอบมังงะเรื่องไหนและไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยครับ ทำไมคุณชายถึงเลือกเราล่ะ มันเป็นเพราะเราอ่อนแอ เขาก็เลยจะบังคับใช้กฎของกองทัพกับเรางั้นเหรอ เบลลอฟ ครับ คุณชาย ฉันค่อนข้างเหนื่อยหลังจากการต่อสู้กับสิบคน ส่วนนายยังสมบูรณ์ดีอยู่ก็จริง แต่ยังไงฉันก็ยังแข็งแกร่งกว่านาย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากสู้กับนาย อะไรนะครับ มันหมายความว่าอะไรครับ อือ ค่ะ คุณชาย ทำไม เออเออ ปัดป้องได้ดีนี่ ค่ะ ขอบคุณครับ ยะ หืย โอ้ย หืย คุณชาย ทำไมท่านถึงทำอย่างนี้ล่ะครับ นายคิดจริงๆหรอว่าฉันเรียกนายมาเพื่อต่อสู้ ฉันต้องการจะสู้กับนาย จากนั้นฉันจะได้ฆ่านายซะ ลุกขึ้น ฉันจะให้ความเมตตากับนาย แค่ครั้งนี้เท่านั้น นะ นั่นมัน ออร่า ครูฝึกคะ เราจำเป็นต้องหยุดนะคะ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป คุณชายอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ ครูฝึกดาบกาลอน อันทีเมีย นี่คือคำสั่ง สิ่งที่นายเห็นในวันนี้ ให้เก็บมันฝังลงไปในหลุมศพของนายด้วย ผมเข้าใจครับ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆเหรอครับ คุณชาย ใช่แล้ว ถ้านายรู้วิธีใช้ออร่า ก็ไม่ต้องยั้งมือ ท่านได้ทำผิดพลาดไปแล้วล่ะ คุณชาย ถ้าท่านต้องการจะต่อสู้กับผม งั้นคุณควรจะสู้กับผมเป็นคนแรก เราไม่รู้เลยว่าเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าเบลลอฟนั้นแข็งแกร่ง ทุกครั้งที่มีการจับคู่ต่อสู้ระหว่างกัน เขาจะทำความเข้าใจ skill และกลยุทธ์ของคู่ต่อสู้ และต่อสู้อย่างทัดเทียมกับคู่ต่อสู้ก่อนที่จะแพ้ไปหลังจากนั้น แต่ไม่นึกเลยว่าเขาจะสามารถใช้ออร่าได้ เออ เอื้อ ท่านหยุดทำไมล่ะ ท่านพูดว่าท่านต้องการจะสู้อย่างจริงจังนี่ งั้นท่านก็ควรจะทำมันจนถึงตอนจบสิ ท่านมีความสุขกับการที่ได้แกล้งคนอื่นๆเล่นสินะ ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง งั้นทำไมล่ะครับ การแกล้งนาย แหย่นายแบบนี้ทำให้ฉันเจ็บปวดเหมือนกัน มันทำให้ฉันเจ็บปวดมากกว่าที่นายคิด ท่านจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับผม ทั้งๆที่ท่านกดดันผมขนาดนี้ อย่างที่นายพูดนั่นแหละ ฉันไม่รู้จักนาย ความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เมื่อนายแข็งแกร่งขึ้นแล้วเท่านั้น นายอ่อนแอกว่าฉัน และก็มีจิตใจดีกว่าฉันด้วย แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่ฉันชอบ แต่ว่านายไม่สามารถมีชีวิตอยู่ในนรกได้ หากนายยังใจดีแบบนั้น เบลล็อกได้โปรดแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่นายจะสามารถปกป้องความใจดีนั้นเอาไว้ได้เถอะนะ กับฉัน แล้วก็กับทุกคนที่นี่ด้วย ฉันขอโทษที่ฉันทำอะไรรุนแรงลงไป อ๋อ นั่น กะ การฝึกจบลงแล้ว พวกเราค่อยมาต่อกันทีหลังดีไหม ได้ครับ ไม่เป็นอะไร ยกเข้ามาได้เลย คุณชาย วันนี้กรุณารับอาหารของผมด้วยครับ เอาละ ฉันจะรับอาหารของนายไว้ก็แล้วกัน มิน่า เจ้าลูกคนเล็กถึงได้พูดแบบนั้น ใช่ครับ ท่านผู้นำตระกูล เย้ เย้ เข้าใจละ มันคือความเชื่อมั่นของเจ้าลูกคนเล็กสินะ เขาจะโอบกอดพวกที่อ่อนแอในขณะที่ปกครองด้วยกำลัง ถ้าอย่างนั้นเราจำเป็นต้องลองดูว่าความเชื่อมั่นของเขานั้นมีค่าอะไรหรือเปล่า คาน กลับไปบอกเขาตามนี้นะ ครับท่าน ฉันจะมอบหมายภารกิจให้เจ้าลูกชายคนเล็ก เดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เราอายุ สิบห้า ปี และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินระดับ สาม ดาว เพื่อเข้าสู่ช่วงวันหยุดแรกของโรงเรียน เหล่าทหารคนอื่นๆ ก็กลับไปยังบ้านเกิด หรือไม่ก็ตรวจสอบความก้าวหน้าของตัวเอง ด้วยการจับคู่ต่อสู้กันเป็นการส่วนตัว และหลังจากที่พวกเราได้ก้าวเข้ามาเรียนในคลาสระดับกลาง พวกเราก็ไม่ได้ใช้ดาบไม้ในการฝึกอีกต่อไป พวกเราจะใช้ดาบจริง ซึ่งถูกปรับแต่งมาสำหรับพวกเราโดยเฉพาะแทน ทหารหลายคนสั่งตีดาบของตัวเอง เราพยายามมองหาดาบที่เหมาะสมกับตัวเองในคลังอาวุธของตระกูล แต่จิน ฉันใช้เวลามากไปเพื่อพยายามตามหาดาบที่เหมาะสมให้กับนาย ดาบของเราจะถูกเลือกโดยเธอ เพราะเธอพูดว่าเธอต้องการจะเป็นคนที่เลือกมันให้กับเรา หนึ่งเดือนก่อน จิน ให้ฉันเลือกดาบให้นายเถอะนะ นะ ได้ครับ เอาเถอะ ยังไงเธอก็มีสายตาด้านอาวุธที่เฉียบคมกว่าเราอยู่แล้ว เรามั่นใจว่าเธอจะต้องเลือกดาบที่ดีให้กับเราแน่ๆ เอ๋ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นที่รู้จักกันในชื่อแม่ชีล่าสังหาร ฉันเคยใช้มันบ่อยๆ ตอนที่อายุเท่านาย และรูปทรงของดาบเล่มนี้ก็เหมือนกับดาบที่ฉันเคยถูกสอนให้ใช้ตอนเด็กๆ ฉันคิดว่ามันน่าจะถูกตีขึ้นด้วยรูปทรงที่ดั้งเดิมของดาบแคนเทลที่ฉันเคยใช้ นายคิดว่ายังไงล่ะจิน นายชอบมันหรือเปล่า พี่ลูน่า ผมขอบคุณมากจริงๆนะที่พี่ช่วยเลือกดาบให้กับผม แต่ผมไม่คิดว่านี่มันจะเป็นดาบที่เหมาะสมกับผมนะครับ ชะ ฉันเข้าใจละ เอาละ ฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง เราไม่คิดว่าเธอจะล้อเล่นสักนิด แต่แม่ชีล่าสังหารเป็นดาบที่ดีจริงๆนะ มันอาจจะหนักไปสักนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นหรอก เอาเถอะ ฉันเชื่อนาย ฉันจะเอาดาบเล่มอื่นๆมาให้นายดูก็แล้วกัน ฟู ฉันใช้เวลาไปมากในการเลือกดาบให้กับนาย ฉันพยายามคิดว่าอะไรน่าจะเหมาะกับนายมากที่สุด และดาบประเภทไหนที่มีแต่นายเท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้ และฉันก็คิดถึงดาบเล่มนี้ ในเมื่อนายเลือกบาริสดาในพิธีคัดสรร ฉันเลยคิดว่าดาบเล่มนี้น่าจะเหมาะกับนายมากที่สุด ดาบเล่มนั้น ดาบพี่น้องกับบาริสดา ซึ่งเป็นดาบของท่านผู้นำตระกูลคนแรก บาดามันเต้ โว้ว ฉันเดาว่านายคงชอบดาบเล่มนี้สินะ แน่นอนครับ นี่คือดาบที่เหนือกว่าดาบชั้นยอดเล่มอื่นๆ ที่ตระกูลของเราครอบครองอยู่เสียอีก นี่คือดาบที่เราจำเป็นต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างหากต้องการจะได้มันมาครอบครอง เมื่อคิดว่าเธอเลือกบาดามันเต้ให้กับเรา ทั้งบาดามันเต้และบาลิซาดาต่างเป็นดาบที่เหมาะกับการใช้พลังแห่งเงา ถ้าเราเลือกดาบเล่มนี้ด้วยตัวเองแล้วก็พี่น้องคนอื่นๆคงจะคัดค้านจนเราต้องยอมแพ้ไปแน่ๆ แต่บาดามันเต้เป็นดาบที่พี่น้องคนอื่นๆก็ต้องการมันเช่นกัน ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่ยังไงดีที่เลือกดาบเล่มนี้ให้กับผม พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกหรอกนะ จิน ฉันเดาว่านายคงยังอึดอัดเวลาที่อยู่กับฉันใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันคงทำให้นายผิดหวังสินะ มะ ไม่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ผมพูดจริงๆนะครับ จริงเหรอ แต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดหวังอยู่ดี งั้นนายคงจะต้องปลอบประโลมดวงใจที่เต็มไปด้วยความผิดหวังของฉันแล้วล่ะ อะ อะไรนะครับ หลับตาสิ พวกเราจะเริ่มฝึกกันแล้ว ได้ครับ นายเข้าใจสิ่งที่ฉันเคยบอกกับนายไปใช่ไหม ใช่ครับ พี่ลูน่า เอาล่ะ แต่วันนี้ฉันยังจำเป็นที่จะต้องสอนนายอีกเรื่อง อะไรหรอครับ ในบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่วันๆยุ่งแต่กับการพยายามที่จะเหยียบย่ำคนอื่น มันยังมีพี่น้องบางคนที่รักนายอย่างไม่มีเงื่อนไขอยู่นะ ฉันต้องการให้นายจำเรื่องนั้นไว้ในหัวใจ และอย่าทำให้ฉันต้องอารมณ์เสียอีก ค่ะ เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษ ฉันใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมานานมากพอแล้ว ก่อนที่นายจะเกิดมา ได้โปรดเข้าใจด้วยว่า ฉันไม่ต้องการให้นายใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับที่ฉันเคยทำ ได้ครับ พี่ลูน่า เอาละ งั้นเราก็มาเริ่มฝึกซ้อมกันอีกครั้งนะ จิน มองด้วยตาแห่งจิตของนาย มูลคาร ท่านคิดว่ายังไงครับ หืม เก็บมันไปซะ ไอ้เจ้าเด็กเหลือขอ นายยังไม่คุ้นชินกับการใช้พลังเงา ดังนั้นนายยังไม่สามารถใช้มันได้หรอกนะ อะไรนะ ถ้านายต้องการใช้บาดามันเต้ให้ดีได้ นายจำเป็นต้องใช้พลังเงาได้ถึงระดับสามดาวเป็นอย่างน้อย แต่นายยังเป็นแค่เด็กที่ใช้ได้เพียงแค่ระดับสองดาวใช่ไหมล่ะ นายยังไม่สามารถปลุกพลังของดาบเล่มนี้ให้ตื่นขึ้นมาได้หรอกนะ ผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นไปถึงระดับสามดาวเร็วๆนี้ล่ะ จากนั้นผมก็จะสามารถใช้มันได้ อวดดีนักนะ เปิดหูให้กว้าง และตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ไอ้เจ้าเด็กเหลือขอ บาริสดาและบลาดามันเต้ไม่ใช่ดาบที่สามารถใช้ได้โดยไม่ระมัดระวัง นายจำเป็นต้องใช้พลังเงาถึงระดับสามดาว เป็นอย่างน้อย นั่นคือขั้นต่ำ ใช้ดาบปกติไปจนกว่าจะใช้พลังเงาถึงระดับห้าดาว เข้าใจไหม เอ๋ย แต่ แต่ผมไม่ใช่คนที่จะอดทนได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านก็รู้นี่นา ผมแค่ใช้พลังเงาระดับห้าดาวได้ภายในหนึ่งปีก็พอใช่ไหมล่ะ นั่นมันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อนายได้ที่หนึ่งในการแข่งขันพลังแห่งเงา และการจะกลืนกินพลังแห่งเงานั้น ฉันจะบอกให้นายเอาบุญกันแล้วกัน นั่นมันเป็นเรื่องไร้สาระ จนแม้แต่สุนัขได้ยินก็ยังหัวเราะเยาะนายเลยนะ ถ้านายเข้าใจที่ฉันพูดแล้ว ก็อย่าพูดอะไรไร้สาระออกมาอีก พูดอีกทีสิครับ เมื่อกี้ท่านพูดว่ายังไงนะ หน่อย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางมันลงนะ ฉันบอกให้วางมันลงไง คุณชาย ฮิวลี่ มีเรื่องอะไรเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เออ ครูฝึกการ่อนกำลังตามหาท่านอยู่นะคะ ครูฝึกควรจะมาที่นี่ด้วยตัวเอง แต่เขาพูดว่าเขาจำเป็นต้องบอกท่านเกี่ยวกับข้อสรุปของกลยุทธ์ ขณะที่ดูแผนที่ไปด้วย ดังนั้นเขาเลยจำเป็นต้องให้ท่านไปหาเขาแทน พระเจ้า หนังสือการ์ตูนของฉัน กลยุทธ์ ใช่ค่ะ ครูฝึกการ่อนได้มอบหมายภารกิจแรกให้กับท่านแล้ว เมื่อท่านพักผ่อนเพียงพอแล้ว ท่านจะต้องออกเดินทางในทันที งั้นเหรอ ตอนนี้ฉันได้เป็นอัศวินระดับสามดาวแล้ว ฉันคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วล่ะนะ แต่มันน่าแปลกที่ฉันต้องออกเดินทางทันทีหลังจากพักผ่อนเสร็จ ฉันเดาว่าบางทีอาจเป็นเพราะมันเป็นภารกิจที่ยาก ปกติแล้วอัศวินระดับกลางและเหนือกว่านั้นจะถูกมอบหมายให้ทำภารกิจแบบนี้ บางทีฉันอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจเพราะความก้าวหน้าของฉันได้รับการยืนยันแล้วก็เป็นได้ ฉันจะลองไปตรวจสอบดูแล้วกัน คิวลี่ เธออยู่ที่นี่กับบูรคารนะ ได้ค่ะ คุณชาย รีบไปเถอะค่ะ กาลอน ฉันได้ยินว่าฉันถูกมอบหมายให้ทำภารกิจ ยินดีต้อนรับครับคุณชาย เมื่อรวมกับท่านแล้ว มันมีทหารระดับทั่วไปสิบนาย ที่ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจนี้ พวกท่านทุกคนจะถูกแบ่งออกเป็นสองทีมเพื่อพิชิตภารกิจ มันเป็นภารกิจค้นหาบริเวณชายแดนของอาณาจักรยีน อาณาจักรยีนนั่นคือสถานที่ซึ่งอยู่ใกล้กับดินแดนแห่งมนุษย์อสูร แล้วมันก็ยังใกล้กับพื้นที่ซึ่งถูกระบุว่าเป็นฐานของเผ่าไวท์วูฟอีกด้วย มันดูไม่น่าจะเป็นดินแดนที่พวกเขาควรส่งทหารระดับทั่วไปเข้าไปทำภารกิจเลยนะ มันถือเป็นภารกิจแรกที่ยากเลยทีเดียว และมันถูกมอบหมายมาเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น คุณชาย นี่คือแผนที่และรายละเอียดของสมาชิกในทีมครับ อ่า และสมาชิกในทีมของเราก็เป็นทหารที่อยู่ในระดับล่าง และเบลล็อกซึ่งมีผลการทดสอบขึ้นขึ้นลงลงด้วย มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนตั้งใจออกคำสั่งให้มันเป็นแบบนี้ คำสั่ง หรือถ้าการต่อสู้ระหว่างเรากับเบลล็อกถูกรายงานไปยังท่านพ่อล่ะ นี่เลยเป็นภารกิจที่ถูกจัดมาเพื่อทดสอบเราสินะ เอาละ ถ้างั้นผมจะแสดงให้ท่านพ่อเห็นเองครับ ว่าความเชื่อมั่นของผมนั้นเป็นของจริง สามวันต่อมาชายแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ เป้าหมายของภารกิจนี้คือการค้นหาเซมเบอร์วิลผู้สืบทอดของตระกูลวิลแห่งอาณาจักรจีน พวกเราตั้งใจจะตั้งฐานที่จุดศูนย์กลางของชายแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ทันทีที่พวกเราไปถึง เมื่อตั้งฐานเสร็จแล้ว แต่ละทีมจะเริ่มต้นการทำภารกิจค้นหาทันที และจะทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ด้วยการส่งคนกลับไปที่แคมป์หนึ่งครั้งต่อวัน พวกนายจะไม่เรียกฉันว่าคุณชาย แต่เรียกฉันว่าผู้บัญชาการแทน สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บให้เตรียมตัวอยู่ที่แคมป์ พักฟื้นให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ แค่นี้แหละ หวังว่าเป้าหมายในการค้นหาจะยังมีชีวิตอยู่นะ ผู้บัญชาการครับ เอ็ดดิงตันเห็นมนุษย์อสูรจากเผ่าวอเตอร์เทลครับ เผ่าวอเตอร์เทล อืม พวกนั้นเป็นเผ่าที่ไม่ดุร้ายและคอยหลบหนีนักล่า ดังนั้นเราคงไม่เจอเผ่าไวท์วูฟอยู่ใกล้ๆพวกเขาหรอก เอาล่ะ เบลล็อบ ในเมื่อนายจะเดินทางได้ช้าลงเพราะหิมะ งั้นก็กลับไปที่แคมป์ให้เร็วขึ้นสักสองชั่วโมงก็แล้วกัน จากนั้นค่อยกลับไปที่โซนสิบสาม เข้าใจแล้วครับ ท่านผู้บัญชาการ ส่วนพวกที่เหลือให้ทำการค้นหาโซนที่สิบสาม ครับ ท่านผู้บัญชาการ เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยกับการที่ท่านพ่อเป็นคนสั่งการภารกิจนี้โดยตรง แต่ภารกิจนี้มันก็เป็นไปอย่างราบรื่นดีนะ เราอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้ว่าเขาจะต้องการทดสอบเราด้วยภารกิจนี้ พวกนายดูยากจนมากเลยนะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย กินนี่สิ ของขวัญสำหรับพวกนาย อ่า ขอบคุณนะ คราวหน้าฉันจะตอบแทนคืนให้ก็แล้วกัน เลยจากโซนที่ สิบสาม ไปก็เป็นดินแดนของพวกมนุษย์อสูร นักรบฝึกหัดไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา เราไม่จำเป็นต้องฝืนเกินไป แค่เพื่อได้ให้ผลลัพธ์ที่ดี เราจะใช้เวลาอีก สาม วันข้างหน้า เพื่อยืนยันผลการสำรวจดินแดนทางนี้ คุณชาย คุณชายจิน มีอะไร เบลลอฟ ทีมสองถูกลอบโจมตีครับ กองกำลังทั้งหมดเตรียมตัวเคลื่อนพล เบลลอฟ มันเกิดอะไรขึ้น ทีมที่สองกระจายกันออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงศัตรูครับ มีหนึ่งคนจากทีมนั้นหนีไปที่แคมป์และรายงานสถานการณ์ให้เราทราบ พวกมนุษย์อสูรเป็นคนลอบโจมตีพวกเขาเหรอ ไม่ใช่ครับ พวกที่ลอบโจมตีเป็นมนุษย์และยืนยันว่ามีจำนวนทั้งหมดสามคน แต่การโจมตีใส่รันแคนเดลด้วยกันแค่สามคน มันไม่มีทางที่พวกเขาจะทำอย่างนั้นหรอก ฉันมั่นใจว่าพวกเขาต้องมีคนมากกว่านี้ เอ็ดดิงตัน เดวิด กลับไปที่แคมป์นะ หากพบกับศัตรูก็ห้ามประจันหน้าโดยเด็ดขาด ให้ทำการรายงานทันทีที่เป็นไปได้ ครับ ผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นคนที่ลอบโจมตีมีเยอะเกินไป เป้าหมายของพวกเขาคืออะไรกัน เลือกโจมตีใส่ทีมที่สองแทนที่จะเป็นทีมที่หนึ่ง ซึ่งมีเราอยู่ในทีม เราไม่รู้ว่าพวกเขาคือใคร แต่พวกเขาเริ่มทำการโจมตีแล้ว เราจะทำให้พวกเขาต้องชดใช้ที่บังอาจมาลงมือกับรันแคนเดล ค่ะ คุณชาย เลือดพวกนั้น ไม่มีทางนะ นี่เมซ่า ทุกคนในทีมสองตายหมดแล้วหรอ แต่เย็นๆก่อน เบลล็อก เลือดพวกนี้ยังสดอยู่เลย มันไม่มีร่องรอยว่าพวกเขาล้มลง และก็ไม่มีชิ้นส่วนของอวัยวะด้วย พวกเขาต่อสู้กันที่นี่ และทีมที่สองก็หนีไปได้ จากรอยเท้าที่แสดงให้เห็นมีแค่คนเดียวที่ไล่ล่าพวกเขา คุณชายครับ เราเจอผ้าพันแผลที่ถูกทิ้งเอาไว้ มันดูจะเป็นของจากฮูเฟสเตอร์ครับ มาเซล่า นายเจอมันตรงไหน ทางตะวันตกครับ งั้นแสดงว่าระหว่างที่พวกเขากำลังทำแผล ซึ่งได้รับจากการถูกลอบโจมตี พวกเขาคงจะถูกโจมตีโดยอีกคนนึงจนต้องหลบหนีไปทางตะวันตก เซียร่า นายกลับไปรวมกลุ่มกับเอ็ดดิงตันและเดวิดรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้พวกเขาทราบ ไปกันเถอะ เบลล็อก ครับ คุณชาย พวกทีมสองครับ คุณชาย ใช่ ฉันรู้ แต่เมซ่าไม่ได้อยู่ที่นั่น นอกจากนั้นจำนวนผู้ลอบโจมตียังเพิ่มมากกว่าหนึ่งคนด้วย เบลล็อก นายหลับตาสักเดี๋ยวนะ พอผ่านไปสองวิ ให้ทำการโจมตีคนที่อยู่ทางซ้าย ทราบแล้วครับ คุณลักษณะของพลังแห่งเงาที่มูลคารสอนเรา จะทำให้ความคมและพลังทำลายของไอเทมที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังแห่งเงาเพิ่มขึ้น และมันยังทำให้มองเห็นไอเทมนั้นๆได้ยากขึ้นอีกด้วย อะไรน่ะ เฮ้ย ทุกคนปลอดภัยหรือเปล่า คุณชาย พวกเราไม่เป็นอะไรครับ แต่พวกนั้นจับตัวเมซ่าไป เราไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นครับ คุณชาย ไม่เป็นอะไรหรอก ความสำคัญแรกคือการที่พวกนายปลอดภัย เฮ้ย ไว้ชีวิต แกกำลังจะขอให้ฉันไว้ชีวิต จากการที่แกได้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง แกดูไม่เหมือนพวกผู้ติดตามของซิปเปิลเลยนะ ฉันจะให้ทางเลือกแกสองทาง หนึ่งคือตายไปคนเดียว หลังจากที่คายข้อมูลเรื่องสังกัด เป้าหมาย และฐานของแกออกมา สองคือปิดปากเงียบ และตายไปด้วยกันกับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแก ฉันจะให้คำมั่น ชื่อของฉันคือจินลันแคนเดล ฉันสัญญาด้วยเกียรติของฉันและตระกูล ตะ ตกลง ได้โปรดไว้ชีวิตครอบครัวของฉันด้วย ฉันเป็นส่วนหนึ่งของคณะปฏิวัติที่ชื่อว่าคินเซลโล คินเซลโล นี่เขาหมายถึงองค์กรก่อการร้ายที่เขาลงมือช่วงใกล้ๆกับเวลาตายของเรา โลกเกิดความโกลาหลหลังจากที่พวกเขาฆ่าราชาอาณาจักรยีนและฆ่าล้างผู้คน พวกเขาเรียกตัวเองว่าคณะปฏิวัติ แต่คำว่าปฏิวัติที่พวกคินเซโลพูดถึงนั้น คือการทำให้ราชาของพวกเขาได้ขึ้นเป็นราชาปกครองทั้งโลก นี่พวกแกพยายามสร้างความปั่นป่วนในอาณาจักรจีนด้วยการเข่นฆ่าทหารฝึกหัดของตระกูลลันแคนเดลงั้นเหรอ จะ ฉัน ฉันเป็นแค่ลูกน้อง เพราะงั้นฉันคงพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้ว่าฐานของพวกเราอยู่ที่ไหน แต่สาขาที่ฉันสังกัดตั้งอยู่ทางเข้าของดินแดนแห่งมนุษย์อสูร ที่นั่นมีนักสู้ระดับสี่ดาวราวๆยี่สิบคน รวมถึงพวกนักเวท คำถามสุดท้าย แกเอาตัวเมซ่าไปไว้ที่ไหน นั่น เราจับตัวไปเพื่อเป็นการป่าวประกาศชื่อของคณะปฏิวัติเรา มันมีคำสั่งให้จับตัวทหารฝึกหัดหญิงไปแบบเป็นๆ เฮ้ย ไอ้พวกชาติชั่ว นั่นคือทั้งหมดที่ฉันรู้ ฉันจะรักษาสัญญา เมซ่าถูกจับตัวไปนานแค่ไหนแล้ว ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ งั้นพวกเขาก็ยังน่าจะอยู่ใกล้ๆทางเข้าของดินแดนแห่งมนุษย์อสูร หลังจากปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ก็รีบกลับไปเรียกกำลังเสริมจากปราสาทหลักมา อะไรนะครับ นี่ท่านวางแผนจะเข้าไปด้วยตัวเองเหรอครับ ผู้ที่ลอบโจมตีเป็นนักสู้ระดับสี่ดาวนะครับ พวกเขามีกันอยู่ยี่สิบคน เขาพูดถูกแล้ว มันอันตรายเกินไปนะครับ คุณชาย พวกเราเป็นแค่ทหารฝึกหัด การที่พวกเราต้องไปตายในภารกิจแบบนี้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดังนั้นได้โปรดเถอะครับ มันอาจจะเป็นอย่างที่นายพูดก็ได้ สกอต แต่เมื่อทหารฝึกหัดถูกจับตัวไป บุตรชายของรันแคนเดลคงจะอยู่เฉยโดยไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ฉันแข็งแกร่งกว่าที่พวกนายรู้ ดังนั้นทำตามคำสั่งของฉันเถอะ ฉันจะถือว่าการโต้แย้งเป็นการขัดคำสั่งฉัน แล้วก็นะ เบลล็อบ ในเมื่อสมาชิกทีมสองได้รับบาดเจ็บ นายคือทหารฝึกหัดที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาในตอนนี้ ดังนั้นนายต้องระมัดระวังตัวให้มากที่สุด นายเข้าใจที่ฉันจะสื่อไหม ผมจะจำใส่ใจไว้ครับ คุณชาย ขอร้องละ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก่อนนะ